สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ เห็นหน้าไพ่แบบนี้หลังไพ่ที่เป็น tarot ที่เป็น Smith Waite แบบนี้นะ ต้องบอกเลยค่ะว่า ใช่แล้วเราจะกลับมาทำ tarot class เพิ่มเติมให้นะคะ เดิมเนี่ยเราเคยทำความหมายไปแล้วเนาะวางไพ่ทุกอย่างแบบ basic ไปเรียบร้อยละ แล้วก็มี special คือตอบคำถามแต่ละคำถามให้เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความว่ามีคนเข้ามาดูเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์ค่ะ มีคอมเมนต์นึงต้องขอบคุณมากๆเลย จุดประกายให้เปิ้ลอยากจะทำ Special Clip ขึ้นมาเพิ่มเติมอีก เพราะว่าเขาถามถึงใบนี้ค่ะไพ่ High Priestess เนาะว่าสัญลักษณ์ B กับ J ตรงเนี้ยแปลว่าอะไร มันก็เลยทำให้เปิ้ลรู้สึกว่า เฮ้ย ก่อนหน้านี้ตอนที่เปิ้ลทำความหมายไพ่อะค่ะ เปิ้ลรู้สึกว่าเราอยากจะทำความหมายให้มันง่ายเนาะ เพราะฉะนั้นคือใครที่เพิ่งเข้ามาศึกษาเนี่ย เราดูหน้าไพ่แล้วเปิ้ลอธิบายความหมายแบบกระชับให้ทุกคนรู้แล้วสามารถเอาไปดูดวงได้ ก็น่าจะเพียงพอ แต่พอมีคนมาถามเรื่องนี้เปิ้ลก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนที่เข้ามาดูคลิปของเราเนอะหรือว่ามาศึกษาไพ่ก็มีหลายคนเหมือนกันที่อยากจะเรียนแบบเจาะลึก คืออยากจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆให้มันเจาะลึกมากขึ้น ซึ่งมันเป็นข้อดีค่ะ เพราะว่าการที่เรารู้เขาเรียกนะ ความหมายหรือเหตุผลหรือสัญลักษณ์ต่างๆบนภาพมันทำให้เราเข้าใจหรือว่าตีความหมายได้เพิ่มขึ้นอีกลึกลงไปอีกอะไรเงี้ยมากกว่าที่เราแค่ตีความหมายตาม keyword ธรรมดาเนาะซึ่งเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็เลยมองว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจวันนี้เปิ้ลก็เลยจะมาทำ topic นี้ค่ะคือสัญลักษณ์บนหน้าไพ่ทาโร่ที่เป็น Standard Version หรือว่าเป็นRider Waite แบบนี้เนาะซึ่งเปิ้ลจะเริ่มต้นจากใบนี้ก่อนค่ะไพ่ High Priestess เพราะเป็นใบที่มีคนถามเข้ามาและถ้าเกิดว่าทุกคนชอบนะก็คอมเมนต์กันได้ค่ะว่าอยากจะให้ทำไพ่ใบไหนหรือว่าจะให้ทำเป็นซีรีส์ยาวๆทุกๆใบเลยหรือบางคนเนี่ยเปิ้ลไม่แน่ใจว่า มันก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเนาะเทพต่างๆที่อยู่บนหน้าไพ่อะไรเงี้ยว่าแบบอยากจะให้เล่าเรื่องเทพไหมคือตอนแรกเปิ้ลรู้สึกว่าถ้าเราเล่าเรื่องราวความหมายทั้งหลายเนี่ยแล้วรวมเรื่องเทพเรื่องสัญลักษณ์ต่างๆนานามันจะยืดเยื้อแล้วมันจะไม่กระชับเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็เลยตัดออกตอนที่เราทำความหมายไพ่ที่เป็นเบสิกช่วงแรกนะแต่ว่าเวลาผ่านไปเปิ้ลคิดว่าหลายๆคนเข้ามาศึกษาหน้าไพ่ต่างๆนานาแล้วก็มีองค์ความรู้แล้วก็อยากจะรู้ลึกขึ้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นจังหวะเหมาะแล้วค่ะที่เปิ้ลจะมาทำความหมายในเชิงเรื่องแบบแตกแขนงเพิ่มเติมให้เนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบสัญลักษณ์ต่างๆหรือว่าจะเป็นเรื่องของ ตำนานเทพต่างๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่าอยากให้ทำมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างงี้เนอะเปิ้ลจะได้ ทำให้นะจ๊ะอ่ะเกริ่นมานานเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะไพ่ที่เราจะใช้อย่างที่บอกค่ะ Smith Waite Tarot นะเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ในไพ่ที่เปิ้ลจะพูดทั้งหมดมาจาก Original Deck หรือว่าสัญลักษณ์ที่แบบอยู่บนไพ่ Rider Waite ดั้งเดิมเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ใช้สำรับนี้ไม่ได้ใช้ Rider Waite เนอะแต่ว่าเป็นสำรับที่อิง Rider Waite ก็ต้องบอกก่อนค่ะว่าสัญลักษณ์บางอย่างมันอาจจะมีการลดทอนเปลี่ยนแปลงหายไปนะเพราะฉะนั้นเปิ้ลจะยึดสำรับดั้งเดิมสัญลักษณ์ที่เปิ้ลจะพูดถึงจะอยู่บนดั้งเดิมหมดถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้สำรับนี้หรือว่าไม่ได้ใช้สำรับRider Waite ดั้งเดิมเนี่ยมันอาจจะมีความไม่เหมือนกันบ้างนะโอเคเรามาเริ่มกันเลยสัญลักษณ์เดี๋ยวเปิ้ลจะเริ่มจากเสาก่อนก็แล้วกันเนอะเนื่องจากคนที่ถามเข้ามาเนี่ยเขาถามเรื่องเสาก่อนเนอะเปิ้ลก็อยากจะเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเป็นเรื่องแรกที่เราเรียนกันไปเนาะที่เป็น basic อะเราบอกว่าเสาสีขาวกับสีดำเนี่ยมันหมายถึงคนละขั้วคนละด้านซึ่งก็ต้องบอกค่ะว่าตัว B กับตัว J เนี่ยมันก็มีที่มาจากความหมายเดียวกัน base เดียวกันแหล่งทิศทางข้อมูลคือเป็นความหมายแบบนั้นแหละ แต่ถ้าเราจะเรียนแบบเจาะลึกมากขึ้นคือตัว B เนี่ยมันย่อมาจาก Boaz ค่ะ B O A Z หรือว่าตัว Z นะคะ Boaz นะส่วนตัว J ค่ะมาจากยาคีนหรือว่าเจคีนนะคะซึ่งมาแล้วแต่การออกเสียงว่าเป็นชาวฮิบรูออกเสียงหรือว่าเป็นชาวอังกฤษออกเสียงนะสัญลักษณ์2อันนี้ต้องบอกว่ามันมีที่มามาจากตำนานของชาวยิวนะคะที่พูดถึงเรื่องนรกสวรรค์ด้านมืดด้านสว่างผู้ชายผู้หญิงขาวดำจิตวิญญาณ ความดีความชั่วอะไรแบบนี้มันก็เป็นขั้วตรงข้ามกันเหมือนที่เราดูจากสีแหละเนาะว่าเป็นขาวดำเหมือนกันเลยค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาพูดถึงนะมันหมายถึงเสาที่อยู่ใน วิหารของกษัตริย์โซโลมอนที่อยู่ในเยรูซาเล็มซึ่งมันเป็นเสาวิหารนะ ซึ่งสัญลักษณ์ในนี้ก็เป็นเสาวิหารเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องราวที่อิงมาจากตำราของคัมภีร์ไบเบิลเนาะที่พูดถึงเสาของวิหารโซโลมอนนะคะซึ่งเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าที่มาที่ไปมันคืออะไรแต่ว่าถ้าเราเอาแบบง่ายๆมันก็เหมือนกับที่เปิ้ลสอนไปเนอะก็คือ2ขั้วนั่นแหละเนาะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไล่สัญลักษณ์จากด้านบนลงมาเลยเนาะ ด้านหลังค่ะเป็นเห็นไหมมันมีผ้าปิดอยู่เนาะแล้วก็มีสัญลักษณ์ที่เป็นทับทิมและเห็นไหมว่ามันมีที่เป็นแท่งๆขึ้นมาด้วยอันนี้มันคือต้นปาล์มนะปิดกั้นระหว่างอะไรอยู่มันเป็นการขึงอยู่บนเสาใช่ไหมแล้วด้านหลังอะมองเข้าไปข้างหลังเห็นไหมว่ามันเป็นเวิ้งว้างเป็นมหาสมุทรเวิ้งว้างต่างๆซึ่งมหาสมุทรท้องทะเลที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันหมายถึงความ ลึกลับซับซ้อนถูกปะทะเลยากแท้หยั่งถึงถูกปะเราก็จะไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ภายใต้ความลึกของทะเลหรือมันเวิ้งว้างมันเหงามันแบบมันมีอะไรที่มันดูแบบ เป็น secret อยู่ในนั้นเนอะมันเลยเป็นความหมายหนึ่งที่อยู่ในไพ่นี้ค่ะว่ามันหมายถึง secret หรือความลับหรืออะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นถูกไหมแล้วก็พยายามที่จะเอาผ้าเนี่ยมาขึงไว้ซึ่งมันก็ทำให้เราเหมือนเห็นแวบๆแวมๆเนอะคือแบบมันก็เหมือนจะเห็นแต่มันก็ไม่เห็นนึกออกปะมันก็เหมือนกับคนคนเนี้ยที่แสดงด้าน บางอย่างออกมาเรารู้สึกเหมือนเขาก็เปิดเผยนะแต่มันก็มีอะไรที่เราไม่รู้เกี่ยวกับเขาอะไรประมาณนี้มันก็จะมีความลึกลับซับซ้อนในตัวเองค่อนข้างมากซึ่งมันก็พูดถึงเรื่องแบบนี้เนาะและในผ้าใบค่ะที่ขึงนะเป็นสัญลักษณ์ของทับทิมและก็ ต้นปาล์มใช่ไหมทับทิมเนี่ยมันเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของอวัยวะ ที่ถือกำเนิดเนาะของเพศหญิงเนาะส่วนต้นปาล์มก็เป็นอวัยวะของผู้ชายประมาณนี้ที่เป็นสัญลักษณ์มันก็เลยหมายถึงเขาเรียกอะไรอะ เป็นการกำเนิดเนาะเป็นการกำเนิดการปฏิสนธิการก่อเกิดชีวิตใหม่ๆให้กับโลกเราอะไรประมาณนี้นะคะแล้วสัญลักษณ์ทับทิมเนี่ยต้องบอกเขาวางรูปแบบนะเราดูแบบนี้เราอาจจะเห็นไม่ครบเนอะเป็นการวางรูปแบบแบบ Tree of Life หรือว่าต้นไม้แห่งชีวิต ตามหลักของคับบาร่าเนอะถ้าเกิดใครรู้จักนะก็จะเป็นการวางซึ่งมันจะเป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับ10เหรียญค่ะซึ่งเปิ้ลเปิดไว้ให้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับ10เหรียญสัญลักษณ์ position ของการวาง10เหรียญเนี่ยก็เป็น Tree of Life เหมือนกันเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปอธิบายว่ายังไง Tree of Life เนี่ยต้องบอกค่ะว่า เอาง่ายๆเลยนะจริงๆมันหมายถึงแผนที่ของจักรวาลเชื่อมกับจิตวิญญาณเป็นหนทางที่นำพาแสงสว่างให้กับมนุษย์อะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะ abstract แล้วก็บ่งบอกถึงแบบเชิง spiritual พอเราพูดถึง spiritual แปลว่าไพ่ใบนี้มันก็เลยพูดถึงคนที่แบบเป็น spiritual ทางจิตวิญญาณทางศาสนาเกี่ยวข้องกับเซนส์เรื่องลึกลับก็ไม่แปลกที่ใบนี้เราจะตีความในเชิงไพ่หมอดูถูกไหมแต่มันก็พูดถึงความอุดมสมบูรณ์การก่อเกิดมนุษย์ด้วยเช่นกันนะคะอันนี้คือสัญลักษณ์ด้านหลังนะคะต่อมาบนมงกุฎของ แม่ชีคนนี้แล้วกันเนอะต้องบอกว่าอะไรนะนักบวชหญิงคนนี้นะ ตรงนี้ค่ะตรงแง่งที่มันเป็นแหลมๆเนี่ยเหมือนพระจันทร์เสี้ยวนะแล้วตรงกลางวงกลมเนี่ยเหมือนพระจันทร์เต็มดวงเพราะฉะนั้นในสัญลักษณ์ของมงกุฎเขาเนี่ยมันเลยเหมือนสัญลักษณ์ของวงรอบของพระจันทร์การเคลื่อนที่ของพระจันทร์ข้างขึ้นแล้วก็ข้างแรมข้างขึ้นเต็มดวงข้างแรมนึกออกปะมันเหมือน มูนมันจะเป็นวงรอบของพระจันทร์ซึ่งตามปกติวงรอบพระจันทร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ28วันซึ่งมันก็จะใกล้เคียงกับวงรอบของการมีประจำเดือนของผู้หญิงเนาะเพราะฉะนั้นใบเนี้ยมันก็เลยบ่งบอกถึงเวลาผู้หญิงมีประจำเดือนก็จะอารมณ์อ่อนไหว
เฟสเนาะ
emotional ใช่ไหมมันเหมือนดวงจันทร์เพราะว่ามันมีข้างขึ้นข้างแรมมีน้ำขึ้นน้ำลงประมาณนี้รวมถึงสัญลักษณ์พระจันทร์ข้างล่างนี้ด้วยเพราะใบนี้ค่ะดาวประจำไพ่คือดาวจันทร์ซึ่งมันชัดเจนบ่งบอกถึงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนบวกกับความสองขั้วตรงนี้อีกเพราะฉะนั้นมันบ่งบอกถึงความไม่แน่นอนสูงมากเลยในไพ่ใบนี้นะคะอันนี้ก็เกี่ยวข้องกันไปนะคะลงมาต่อมาจากมงกุฎนะลงมาตรงนี้ค่ะเป็นสัญลักษณ์ เหมือนไม้กางเขนถูกปะแต่ว่ามันมีความค่อนข้างจะแบบ ด้านเท่ากันหมดเลยอยู่บนหน้าอกเนอะเป็นส่วนที่เขาเลยนะแสดงออกถึงสัญลักษณ์ของศาสนาอีกแล้วแล้วก็วิญญาณอีกแล้วแล้วก็เป็นสัญลักษณ์โบราณที่อาจจะหมายถึงธาตุทั้ง4ก็ได้ดินน้ำลมไฟหมายถึงทิศทั้ง4ทิศก็ได้เช่นกันเนอะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่ารอบรู้ครอบคลุมทั่วทุกทิศ
เลยเนาะ
แบบนี้ก็ได้รู้หมดเหนือใต้ออกตกอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงศาสนาเป็นหลักก็แล้วกันและเป็นแม่ชีแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาสูงมากเลยสำหรับไพ่ใบนี้ไล่ลงมาค่ะตรงคัมภีร์ที่
นะคะ
นักบวชหญิงเขาถือเนี่ยเห็นสัญลักษณ์ไหมคะมันมีตัวหนังสืออยู่เนาะ T O R A อ่านว่าโทราเนาะมันคือคัมภีร์โบราณค่ะคัมภีร์โทราคัมภีร์ฮิบรูคัมภีร์ของชาวยิวหรือว่าเราจะเรียกว่าพันธสัญญาเดิมอะไรแบบนี้เนาะซึ่งมันเป็นคัมภีร์ที่ค่อนข้างจะโบราณมากเลยเนาะซึ่งมันหมายถึงการเป็นผู้ส่งสารค่ะการที่เราถือคัมภีร์โบราณแบบนี้แปลว่านักบวชคนนี้เขาเป็นผู้ส่งสารเป็นคนที่ล่วงรู้ความลับสวรรค์เนาะมันก็เลยบ่งบอกถึงความมีเซนส์อีกแล้วเห็นปะมันมีสัญลักษณ์หลายอย่างที่ตอกย้ำถึงความเป็นคนมีเซนส์ sensitive อารมณ์แล้วก็ศาสนาความเป็น spiritual ค่อนข้างสูงบนไพ่ใบนี้นะคะรวมถึงตรงชายผ้าด้วยค่ะเห็นไหมชุดของนักบวชคนนี้เขามีความพริ้วไหวตรงผ้าเนาะเหมือนสายน้ำเหมือนคลื่นเหมือนอารมณ์ความรู้สึกเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงมีความแบบแปรปรวนอะไรแบบนี้ค่อนข้างมากเนาะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยถ้าเรา สรุปกันง่ายๆเลยนะมันแปลว่าใบเนี้ย key ของมันคืออะไร key ของมันคือเกี่ยวข้องกับ spiritual เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณเกี่ยวข้องกับศาสนาถูกปะแล้วก็เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เกี่ยวข้องกับเพศหญิงนั่นเองนะคะโอเคหวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็เข้าใจความหมายมากขึ้นเนาะเปิ้ลไม่รู้ว่า อธิบายมากเกินไปน้อยเกินไปอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้อยากให้ทำใบไหนอีกไหมหรือว่าอย่างที่เปิ้ลบอกอะสนใจอยากจะให้ทำเกี่ยวกับตำนานของเทพที่อยู่บนไพ่ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลจะได้ทยอยทำให้เนาะแต่ว่าดีใจมากเลยค่ะที่หลายๆคนที่เข้ามาศึกษาเข้ามาดูช่องของเปิ้ลเนี่ยไม่ได้อยากรู้แค่ความหมายเบื้องต้นเพื่อเอาไปเปิดไพ่ธรรมดาแต่ก็อยากรู้ความหมายแตกยอดเนอะเข้าใจความหมายของไพ่ทาโร่ในเชิงลึกมากขึ้นก็ดีใจแล้วก็ยินดีมากนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ชอบการฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขึ้นให้
subscribe คอมเมนต์กดกระดิ่งติดตามกันไว้นะคะเวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใครถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็สนับสนุนแล้วก็ชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย